สวัสดีครับ นี่คือรายการ Animation Word รายการที่เราจะหยิบยกเอาเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการ animation และงานศิลปะรวมถึงข่าวสารใหม่ๆมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังกันแบบเพลินๆครับ ฉะนั้นไม่รอช้ามาดูกันว่าวันนี้มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ถือเป็นข่าวที่น่ายินดีของเหล่าแฟนการ์ตูนค่ายสตูดิโอจิบลิรวมถึงตัวผมเป็นอย่างยิ่งเลยแหละครับ เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานี้เนี่ยทางบัญชี Twitter ของ สตูดิโอจิบลิได้มีการปล่อยภาพโปสเตอร์ teaser ที่วาดด้วยมือนะฮะ พร้อมกับกำหนดวันฉายรอบปฐมทัศน์ของ animation เรื่องใหม่ของทางสตูดิโอเนี่ยมีชื่อเรื่องว่า How Do You Live ออกมาให้แฟนๆ ได้ตื่นเต้นกันแล้วครับ โดย animation เรื่อง How Do You Live เนี่ยเป็นผลงานเรื่องล่าสุดของอาจารย์ฮายาโอะมิยาซากิครับ ที่มีกำหนดฉายในรอบปฐมทัศน์ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ใครที่เป็นแฟนของค่ายสตูดิโอจิบลิก็เตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับโดย animation เรื่อง How Do You Live เนี่ยคือ animation ที่ดัดแปลงมาจากงานเขียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ของคุณโยชิโนะเกนซายุโระว่าด้วยเรื่องราวของเด็กหนุ่มมัธยมวัย สิบห้า ปีคนหนึ่งนามว่าคอปเปอร์ที่ต้องย้ายไปอยู่กับคุณลุงของเขาครับ หลังจากที่พ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตจากสงคราม ซึ่งการย้ายไปอยู่กับคุณลุงของเขาในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเด็กชายได้พบกับเรื่องราวอัศจรรย์ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจให้กับเขาไปตลอดกาล ซึ่งพอมาดูภาพโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาแล้วเนี่ยเราจะพอเห็นได้นะครับว่ามันจะเป็นภาพของนกตัวหนึ่งครับที่ทับซ้อนกับอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไร หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างครับที่กำลังสวมใส่ชุดของนกอยู่ ซึ่งก็ไม่แปลกเลยครับที่มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดหรือว่าปีศาจดีไซน์แปลกๆเช่นเดียวกับผลงานในเรื่องก่อนๆของสตูดิโอจิบลินะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้กำกับหรือผู้สร้างอย่างคุณมิยาซากิเนี่ยเขาถนัดอยู่แล้วครับไอ้เรื่องการดีไซน์สิ่งมีชีวิตให้มันดูมี visual ที่แบบไม่ธรรมดาเนี่ยแกชอบนัก และนั่นคืออีกสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ผู้คนเนี่ยหลงรัก animation ของค่ายจิบลิ เรื่องต่อไปครับ The Pokemon Company Group ได้มีการประกาศซีรีส์ Pokemon ภาคใหม่พร้อมกับโปสเตอร์ออกมาแล้วนะครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือในภาคนี้เนี่ยตัวเอกของเรื่องจะไม่ใช่แอชหรือว่า ซาโตชิที่เราคุ้นเคยกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ไปเลยที่มีชื่อว่าลิโกะกับรอยที่จะพาพวกเราเนี่ยไปพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยการเดินทางอันน่าตื่นเต้นและฉากการต่อสู้ของเหล่า Pokemon มากมายโดยซีรีส์ภาคใหม่นี้จะเปิดให้ได้รับชมกันภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะฮะซึ่งก็เป็นธรรมเนียมปกติของ Pokemon ภาคใหม่ทุกภาคนะที่ตัวละครเอกเนี่ยจะต้องมีการเลือก Pokemon เริ่มต้นประจำภาคนั้นๆซึ่งพอมาในภาคนี้ก็แน่นอนครับว่า Pokemon starter ของเหล่าตัวเอกก็จะเป็น Pokemon จากเกม gen ล่าสุดอย่างภาค Scarlet แล้วก็ Violet นั่นเองโดยจะมีให้เลือกกันทั้งหมดสามตัวนั่นแหละครับอย่างที่ทราบกันนั่นก็คือเจ้าแมวพืชเนียวฮะเจ้าจระเข้ไฟโฮเกเตอร์แล้วก็เจ้าเป็ดน้ำแควกครับโดยในภาคนี้จะมี Pokemon ในตำนานอย่างเจ้าเลคูซ่าร่าง shiny ปรากฏตัวออกมาด้วยนะครับตัวสีดำทะมึนเลยโคตรเท่ใครที่ตั้งตารอภาคใหม่อยู่ก็เตรียมตัวพบกับการแก้ไขปริศนาและก็การประลองของเหล่า Pokemon เทรนเนอร์กันได้เลยครับที่สำคัญที่สุดก็คือ Pokemon ชนิดใหม่ๆที่จะปรากฏตัวออกมาในภาคนี้เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงมันจะน่ารักมันจะเท่อย่างที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าก็มารอชมพร้อมกันนะครับส่วนใครที่เคยผ่านการเล่นเกมของภาค Gen เก้ามาแล้วเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะว่ามันโอเคหรือเปล่าสำหรับ Pokemon ตัวใหม่ภาคนี้ต่อไปครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผ่านมาได้สักพักแล้วนะครับแต่ก็ยังอยากจะเอามาอัปเดตก็คือในงาน Disney Content Showcase ประจำปีที่เพิ่งจัดขึ้นในสิงคโปร์เนี่ยทาง Disney เขาได้มีการเปิดตัวอนิเมะใหม่หลายเรื่องเลยนะครับรวมถึงอนิเมะที่จะเป็น original ของทาง Disney Plus ด้วยอีกทั้งยังมีการขยายความร่วมมือของ Disney ครับที่มีกับทางสำนักพิมพ์โคดันชะเพราะทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยก็ได้เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันมายาวนานแล้วครับโดยชื่ออนิเมะเรื่องแรกที่ได้มีการประกาศนะฮะก็เป็นอนิเมะที่มีการประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วสักพักนึงแหละแต่ว่าเขาเอามาประกาศซ้ำในงาน Disney Showcase ครั้งนี้นั่นก็คืออนิเมะเรื่อง Tokyo Revenger ครับเป็นซีซั่นสองนะครับโดยซีซั่นสองนี้จะใช้ชื่อภาคว่า Tokyo Revenger Christmas Showdown และจะมีการเผยแพร่ให้ชมกันทาง Disney Plus แล้วก็ Disney Plus Hotstar ในช่วงมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับส่วนทางแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยก็น่าจะมีให้ชมด้วยเช่นกันนะครับอย่างน้อยก็ Netflix ที่นึงแล้วนะฮะที่น่าจะมีแน่นอนนอกจากนั้นก็จะมีอนิเมะเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องเลยละครับที่จะมา stream ลงบนแพลตฟอร์ม Disney Plus รวมถึงคอนเทนต์ที่เป็นฉบับ original ด้วยนั่นเองแต่ผมจะขอเน้นไปที่เรื่องที่ทาง Disney เนี่ยเขาเน้นเป็นพิเศษแล้วกันนะครับเรื่องแรกครับเป็นอนิเมะที่ใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Bullet โดยอนิเมะเรื่องนี้จะได้คุณซังโฮปาร์คผู้กำกับจากอนิเมะเรื่องมหาเวทผนึกมารและ The God of High School มาทำหน้าที่สร้างสรรค์อนิเมะเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นครับโดยอนิเมะเรื่องนี้ยังไม่มีการปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องใดๆออกมาเลยว่ามันเกี่ยวกับอะไร มีเพียงแค่โปสเตอร์ภาพของตัวละครที่ยืนหันหลังให้เพียงเท่านั้นครับ ซึ่งก็คาดเดาไม่ถูกเลยครับว่ามันจะมีเนื้อหาไปในแนวทางไหน แต่ที่ดูๆแล้วเนี่ยมันดูมีความไซไฟอยู่นะฮะ ซึ่งเมื่ออนิเมะเรื่องนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็จะถูกนำมา stream ลงบน Disney Plus อย่างแน่นอนครับ ต่อไปเรื่องที่สองครับ เป็นอนิเมะแนวไซไฟที่ใช้ชื่อว่า Phoenix Eden เซเว่นทีน เป็นอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากมังงะเรื่อง Phoenix ของอาจารย์เทสึกะโอซามุครับ เจ้าของผลงานดังๆอย่าง Astro Boy แล้วก็ Black Jack โดยเรื่องย่อคร่าวๆของอนิเมะเรื่อง Phoenix Eden เซเว่นทีน นี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวในช่วงเวลาแห่งการล่าอาณานิคมในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ครับ ตัวละครหลักของเรื่องนามว่าโรมิและคู่หูของเธอเนี่ยได้หนีออกจากโลกที่กำลังจะตายครับและเดินทางมุ่งสู่ดวงดาวดวงใหม่ที่มีนามว่า Eden เซเว่นทีน โดยพวกเธอเนี่ยหวังว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ครับแต่กลายเป็นว่าพอเดินทางไปถึงดาวดังกล่าวแล้วกลับพบว่าเหล่าสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้นได้สูญสิ้นไปหมดแล้วนั่นจึงทำให้พวกเขาเนี่ยต้องดิ้นรนต่อไปเพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งโดย Studio โฟร์จะมาทำหน้าที่ผลิตผลงานอนิเมะเรื่องนี้นะครับซึ่งก็คาดว่า Phoenix Eden เซเว่นทีน นี้จะลงฉายให้ได้รับชมกันภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แหละครับและ Exclusive เฉพาะบนแพลตฟอร์ม Disney Plus เท่านั้นเรื่องที่สามครับมีชื่อเรื่องว่า Synduality เป็นอนิเมะแนวไซไฟอีกเรื่องเช่นเดียวกันโดยอนิเมะเรื่องนี้จะเป็นอนิเมะที่สร้างมาจากเกมในชื่อเดียวกันครับและจะมาในรูปแบบของ ทู ดี ผสมกับ ทรี ดี แบบเดียวกับอนิเมะเรื่อง แปดสิบหก ครับที่ตัวละครหลักจะใช้เป็นภาพ ทู ดี ตัวละครที่เป็นมนุษย์จะใช้เป็นภาพ ทู ดี แต่ว่าพวกหุ่นยนต์พวกรถพวกเครื่องจักรอะไรพวกนี้จะเป็นสามมิติซึ่งอนิเมะเรื่องนี้กำกับโดยคุณโยสุเกะยามาโมโตะครับผู้ที่เคยมีผลงานดังอย่าง Angel Link แล้วก็ Mobile Suit V Gundam ซึ่งเรื่องย่อคร่าวๆของอนิเมะเรื่องนี้จะว่าด้วยเรื่องราวของโลกที่พื้นผิวเนี่ยถูกทำลายโดยฝนลึกลับครับมันกวาดล้างมวลมนุษยชาติไปเกือบหมดฝนกรดดังกล่าวได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตประหลาดที่กินมนุษย์เป็นอาหารขึ้นมาทำให้ผู้คนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่เนี่ยต้องพยายามหลีกหนีและหลบซ่อนครับมนุษย์ได้สร้างสวรรค์ใต้ดินขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อให้กับมันว่าอามาเซียหลังจากผ่านไปหลายปีครับมนุษย์ก็ได้ค้นพบกับปัญญาประดิษฐ์นามว่ามากัสที่จะมาช่วยให้พวกเขาเนี่ยรอดพ้นจากฝนลึกลับและสิ่งมีชีวิตประหลาดพร้อมกับค้นหาความจริงเกี่ยวกับฝนลึกลับที่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมดทั้งมวลเรื่องนี้ก็ stream ลงบน Disney Plus เช่นเดียวกันนะครับก็มารอชมกันครับว่าเรื่องราวจะน่าติดตามแค่ไหนต่อไปครับเรื่องที่สี่มีชื่อเรื่องว่า Murai in Love Murai in Love เนี่ยเป็นการ์ตูนแนว romantic comedy ครับที่ถูกดัดแปลงมาจากการ์ตูนมังงะในชื่อเดียวกันซึ่งก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าจะถูกนำมาสร้างเป็นเวอร์ชันอนิเมะและจะฉายให้ชมกันทั่วโลกแบบ Exclusive เฉพาะบนแพลตฟอร์ม Disney Plus เท่านั้น ซึ่งถ้าใครสนใจการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถไปหาอ่านเวอร์ชั่นมังงะได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากอ่านเป็นฉบับการ์ตูนเนี่ยก็สามารถไปหาดูแบบฉบับคนแสดงก่อนได้นะครับ เพราะว่าฉบับคนแสดงหรือว่า live action เนี่ยเขาออกอากาศจบกันไปแล้วเรียบร้อยครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีทั้งหมด แปด ตอน โดยเรื่องย่อคร่าวๆของมูไร in Love เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กนักเรียนหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามูไรกับคุณครูสาวที่มีชื่อว่าทานากะครับ โดยคุณครูสาวทานากะเนี่ยเธอหลงไหลในเกมหาคู่เอามากๆ แล้วมันก็มีตัวละครตัวหนึ่งในเกมครับที่เธอปลาบปลื้มแบบสุดๆ ส่วนเจ้านักเรียนหนุ่มมุไรเนี่ยก็เป็นนักเรียนที่มาตกหลุมรักคุณครูทานากะครับ สุดท้ายก็เลยไปสารภาพรักกับคุณครูทานากะ แต่แน่นอนครับว่าถูกปฏิเสธกลับมาทำให้ในวันต่อมามูไรกลับไปหาคุณครูทานากะอีกครั้ง พร้อมกับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเองให้กลายเป็นเหมือนกับตัวละครในเกม ที่คุณครูทานากะชอบ นั่นมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นกับตัวละครทั้งสอง สุดท้ายแล้วเขาทั้งคู่จะได้รักกันจริงๆหรือเปล่าก็ต้องรอมาติดตามกันครับเมื่ออนิเมะ on air ต่อไปเรื่องที่ ห้า ครับ มีชื่อเรื่องว่า Dragon of Wonder Hatch โดยเรื่อง Dragon of Wonder Hatch เนี่ยจะเป็นซีรีส์ Original Fantasy เรื่องแรกของฝั่งญี่ปุ่นเลยครับ ที่ลงให้กับ Disney Plus Dragon of Wonder Hatch จะเป็นซีรีส์ที่มาในรูปแบบผสมครับ ระหว่างคนแสดงแล้วก็อนิเมะรวมกัน ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าเขาจะนำเสนอออกมาเป็นยังไง โดยซีรีส์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของเด็กหญิงสาววัยมัธยมปลายคนหนึ่งครับที่มีปัญหาในการเข้าสังคมกับเพื่อนๆในห้อง แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้พบกับเด็กหนุ่มจากอีกโลกที่มาพร้อมกับการผจญภัยที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเธอไปตลอดกาล ซึ่งไอ้อีกโลกที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องเต็มไปด้วยความแฟนตาซี แล้วก็เหล่ามังกรตามชื่อของเรื่องอย่างแน่นอนครับ ซึ่งนี่ก็เป็น original series อีกเรื่องครับที่มีความน่าสนใจมาก รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายแบบ Monster Hunter ยังไงไม่รู้สิ แต่ก็ต้องมารอรับชมกันเนาะ แต่ว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้นอกจากเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็คือตัวผู้กำกับครับ เพราะได้คุณเคนทาโร่ฮากิวาระจากโตเกียวกู คุณทาเคชิโอซึกะจาก One Piece Stampede มาทำหน้าที่กำกับครับ และนี่ก็คือเหล่าซีรีส์จากการ์ตูนที่น่าสนใจที่จะลงฉายให้ชมทาง Disney Plus ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ แล้วก็หวังว่าจะมี Original Series ของ Disney Plus ที่เป็นฉบับอนิเมะถูกสร้างออกมาให้เราได้รับชมกันอีกเยอะๆเลยในอนาคตนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า Anime Original ของฝั่ง Disney Plus เนี่ยยังน้อยกว่าฝั่งคู่แข่งเอามากๆ ถ้าไปเทียบกับพวก Netflix อะไรพวกนี้ ต่อไปครับ Netflix ประกาศว่าสามารถคว้าลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia มาได้ โดยพวกเขาเนี่ยตั้งใจจะสร้างมันออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์ฉบับคนแสดงครับ และคนที่จะมาทำหน้าที่เขียนบทให้กับเรื่องนี้ก็คือคุณโจบี้ฮาโร ผู้เคยเป็น Executive Producer ให้กับซีรีส์ Obi-Wan Kenobi ภาพยนตร์เรื่อง John Wick แล้วก็หนังของทอมครูซเรื่อง Edge of Tomorrow นั่นเองครับ โดยผู้กำกับที่จะมารับหน้าที่ตรงนี้ก็คือคุณชินสุเกะซาโต้ครับ เป็นผู้กำกับที่มีผลงานภาพยนตร์คนแสดงจากการ์ตูนมังงะมาแล้วหลายเรื่องเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าประสบการณ์แกก็ค่อนข้างโชกโชนเลย แล้วแกกำกับเรื่องอะไรมาบ้างมาดูกันครับ ซึ่งเรื่องที่คุณชินสุเกะเคยกำกับมาก็จะมีหนังซอมบี้เรื่อง I Am a Hero เรื่องอินุยาชิกิคุณลุงไซบอร์ก เรื่องสาวกกันเสือฉบับคนแสดงบีทเทพมรณะฉบับคนแสดงที่มีฉายบน Netflix แล้วก็ซีรีส์เรื่องดังครับ เรื่อง Alice in Borderland ส่วนค่ายที่จะมาดูแลงานสร้างให้ก็คือค่าย Legendary ครับ ซึ่งก็น่าสนใจว่านักแสดงที่จะมารับบทเป็นตัวละครหลักให้กับเวอร์ชัน Live Action นี้จะเป็นใครบ้าง เพื่อนๆคิดว่าใครเหมาะที่จะมารับบทเป็น All Might ดีครับ คือตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยมีหลายตัวเนาะแต่ว่าเอา All Might กันดีกว่า คิดว่าใครเหมาะสมบ้างอ่ะคริส เฮมเวิร์ธไหมหรือว่า The Rock หรือว่าเจสันมามัว ฮิวจ์แจ็คแมนพอได้ไหม <laughs> ก็มีหลาย choice อยู่นะ ถ้าเกิดดึงระดับนี้มาได้เนี่ย มันก็น่าสนใจนะ มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าอนิเมะเรื่อง Spy Family จะกลับมา on air ให้พวกเราได้รับชมกันอีกครั้งอย่างแน่นอนภายในปีหน้านี้ ซึ่งนั่นก็คือซีซั่นสองนั่นเองครับ เรียกได้ว่าไม่ปล่อยให้แฟนๆ รอนาน แถมยังปล่อยเซอร์ไพรส์ด้วยการแนบมาอีกว่านอกจากซีซั่นสองแล้วเนี่ย Spy Family ยังมีฉบับ The Movie อีกด้วยนะครับ เยี่ยมยอด ใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยครับ ใครที่ชอบเออคุณพ่อสายลับ คุณแม่นักฆ่า แล้วก็คุณลูกสาวพลังจิตน้องอาเนียเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลย ต่อไปเป็นช่วงแนะนำศิลปินนักวาดสุดเจ๋งจากโลกออนไลน์ครับ วันนี้ผมขอแนะนำให้รู้จักกับศิลปินบน Instagram นามว่าจุนชิว ผลงานของคุณจุนเนี่ยมีความน่าสนใจหลายอย่างครับ เช่นด้านลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ สังเกตได้เลยว่าตัวละครทุกตัวที่เขาวาดออกมาเนี่ยเขาจะวาดออกมาใน shape ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ character design หรือการหยิบเอาตัวละครในโลกการ์ตูนมาวาดใหม่ ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยก็จะออกมาในลายเส้นของเขาอย่างชัดเจนครับ ซึ่งพอบวกกับการใช้สีสันที่จัดจ้านแล้วมันยิ่งทำให้งานของเขาดูน่าดึงดูดแล้วก็เตะตาแบบสุดๆ อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นในงานของคุณจุนก็คือการวาดตัวละครและซีนที่สื่ออารมณ์ได้เป็นอย่างดีและน่าประทับใจครับ ผมรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะวาดซีนอะไรออกมาเนี่ยซีนซีนนั้นก็มักจะเต็มไปด้วยอารมณ์แล้วก็ชีวิตเสมอ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้ครับเป็นซีนของอาจารย์คนหนึ่งที่กำลังมองไปที่สองครอบครัวซึ่งแตกต่างกันอย่างชัดเจน ครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีผู้ปกครองเป็น แอล จี บี ที คิว ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็เป็นพ่อแม่ชายหญิงครับ เพื่อนๆดูภาพนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะสามารถเข้าใจความหมายได้ไม่ยากเนาะไม่ต้องมีคำอธิบายแต่มันก็มีสตอรี่ในตัวของมันเองขึ้นอยู่กับคนเสพงานว่าจะตีความมันออกมาอย่างไร เรื่องราวที่ผมพอสัมผัสได้ในงานงานนี้ก็คือเด็กอ้วนเกเรฝั่งขวาเนี่ยชอบแกล้งแล้วก็ดูหมิ่นเด็กชายอีกคนหนึ่งที่มีพ่อเป็นคู่รักชายรักชายครับเมื่อถูกล้อบ่อยเข้าสุดท้ายเด็กชายก็เลยตะบันหน้าเด็กอ้วนเกเรเข้าให้สุดท้ายก็เลยมาจบที่ห้องครูใหญ่ครับแล้วก็มีการเรียกผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายมาเจอกันภาพที่เห็นได้ชัดเลยก็คือความรังเกียจที่ฝั่งครอบครัวเด็กอ้วนเกเรเนี่ยแสดงออกมาทั้งสายตาแล้วก็ท่าทางแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นเนี่ยครอบครัวฝั่ง แอล จี บี ที คิว กลับไม่โทษฝั่งเด็กอ้วนเกเรครับที่เป็นคนเริ่มการทะเลาะนี้แต่เลือกที่จะหันมาตำหนิลูกชายตนเองที่ใช้ความรุนแรงแก้ไขปัญหาถึงแม้จะรู้ว่าลูกชายของเขาเนี่ยทำไปเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของพวกเขาก็ตามครับแต่ผมคิดว่าฝั่งพ่อแม่ แอล จี บี ที คิว เนี่ยคงมองว่าการจะทำให้คนอื่นยอมรับนั้นควรเริ่มด้วยการพูดคุยและใช้เหตุผลมากกว่าใช้ความโกรธเข้าแก้ไขปัญหาครับเพราะถ้าเกิดเราใช้ความโกรธหรือความรุนแรงเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้อีกฝ่ายไม่ยอมรับเรามากขึ้นไปอีกดูสิแค่ภาพภาพเดียวเนี่ยผมก็สามารถเล่าเรื่องได้เป็นตุเป็นตะแล้วแถมยังมีงานอีกหลายชิ้นเลยครับที่คุณจุนเขาวาดออกมาแล้วก็สามารถสื่อความหมายได้ดีมากๆไม่ใช่แค่นั้นครับนอกจากงานภาพที่เป็นภาพวาดเดี่ยวซีนเดียวแล้วสิ่งที่ทำให้ผมรู้จักแล้วก็รักงานของคุณจุนก็คือผลงานการ์ตูนสั้นของคุณจุนครับคุณจุนเนี่ยเขาชอบเขียนการ์ตูนสั้นที่เล่าเรื่องเพียงไม่กี่ช่องครับแต่ว่าส่งผลต่ออารมณ์กับคนอ่านได้เป็นอย่างดีบางเรื่องเนี่ยไม่มีคำพูดหรือไม่มีถ้อยคำเลยนะครับแต่กลับสื่อความหมายได้อย่างลึกซึ้งมากๆยกตัวอย่างเช่นเรื่องสั้นเรื่องนี้ครับทหารคนหนึ่งที่บาดเจ็บจากสงครามได้หนีเข้ามาหลบภัยในบ้านร้างหลังหนึ่งเขาได้พบกับเปียโนที่รอดพ้นจากห่ากระสุนและแรงระเบิดเขาเดินเข้าไปหาเปียโนตัวนั้นแล้วใช้นิ้วกดไปที่มันจนเกิดเสียง หลังจากนั้นเขาก็นั่งลงหลับตาและบรรเลงบทเพลงที่คุ้นเคยซึ่งเขายังจดจำโน้ตของมันได้ดี ทันใดนั้นเองบทเพลงก็ได้พาเขาย้อนกลับไปยังอดีตภาพความทรงจำมากมายหลั่งไหลเข้ามาทำให้เขารู้สึกความสุขที่ได้เล่นเปียโนริมหน้าต่างการบรรเลงบทเพลงบนเวทีท่ามกลางผู้ชมความทรงจำในวัยเด็กที่ได้ฝึกหัดและเริ่มต้นย้อนกลับไปสู่ครั้งแรกสุดที่เขาได้เล่นเปียโนกับคุณแม่ ความทรงจำแสนอบอุ่นนี้ จบลงพร้อมกับบทเพลงเมื่อทหารหนุ่มสิ้นใจและล้มลงท่ามกลางความล่มสลายที่เกิดขึ้นจากสงคราม ซึ่งเอาจริงๆแล้วต่อให้ผมไม่อธิบายความหมายของภาพเหล่านี้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะสามารถเข้าใจมันได้ไม่ยากเช่นกันครับผมรู้สึกว่าเรื่องสั้นนี้มันมีเสียงในตัวซีนการดีดเปียโนเนี่ยต่อให้ไม่มีเสียงประกอบนะผมก็รู้สึกว่ามันมีเสียงในตัวของมันเองและยังมีงานเรื่องสั้นอีกหลายเรื่องเลยครับที่น่าสนใจของคุณจุนซึ่งถ้าใครชอบงานของเขาเนี่ยก็สามารถมากดติดตามเขาเอาไว้ได้นะครับเขาจะมีอัปเดตงานอยู่เรื่อยๆถึงจะไม่บ่อยก็ตามคลิปหน้าผมจะเอาเรื่องราวในวงการการ์ตูนและศิลปินคนไหนมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า